สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีรถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เข้ามาใหม่ค่ะ คันนี้ก็เป็นรถ คูโบต้า สามสิบหก แรงม้าค่ะ จดทะเบียนปี ห้าสี่ มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน ยี่สิบสองคูณห้า อีโปค่ะ ตาช้างค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านมาชมวิดีโอการทำงานจริงเลยค่ะ ของรถไถคูโบต้า สามสิบหก แรงม้าค่ะ กำลังดีค่ะคันนี้เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ ดันแบบสบายไปเลย คันนี้ขายในราคา สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมเก็บงานให้ค่ะ ส่งฟรีไปเลย สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรก ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เราจะมาชมวิดีโอการทำงานจริงกันเลย ลูกค้าไปถึงบ้านลูกค้าต้องใช้งานได้ค่ะ ต้องใช้งานได้จริงเลย แล้วก็ต้องไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ ทางร้านเก็บงานให้ก่อนส่งมอบลูกค้าทุกคันค่ะ เช็คจุดรั่วซึม ซีลสี่ล้อ ลูกหมากลูกปืนค่ะ ระบบไฟ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองให้ใหม่ แล้วก็เช็คน้ำมันไฮค่ะ ลูกค้าดันแบบเต็มๆใบเลยค่ะ กำลังยังดีๆอยู่ค่ะคันนี้ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ผานก็สวยค่ะ ลูกค้าเป็นผาน ยี่สิบสองคูณห้า อีโปค่ะ ตาช้าง ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลย จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกกาค่ะ สามารถแอดไลน์แม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูก แม่ค้าจะปักพิกัดให้ ขายถูกๆไปเลย สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมเก็บงานแล้วก็เก็บสีให้บางจุดค่ะลูกค้า ทางร้านจะเก็บสีให้บางจุดค่ะ ไม่ได้เก็บทั้งคันนะคะ เพราะว่าสีสวยอยู่แล้วค่ะคันนี้ คันนี้มาถึงร้านยังไม่ล้างเหมือนกันค่ะ ยังไม่ล้างค่ะ แล้วก็ยังไม่เก็บงานค่ะ ทางร้านจะรีวิวแบบเดิมๆให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมก่อนค่ะ รีวิวแบบเดิมๆไปเลย ดับเครื่องเลยเฮีย ดับเครื่องเลย ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนกระจังหน้านี่ให้ใหม่นะคะ มันแตกค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ แล้วก็เก็บสีให้บางจุดค่ะ เช่นคานหน้ากาบข้างคานล่างใบดันค่ะ เดี๋ยวเก็บให้ฟรีเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเก็บซุ้มล้อด้วยนะคะ คันนี้ซุ้มล้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สีคานล่างกับข้างสีล้อนะคะ แต่ว่าสีฝากระโปรงสวยมากค่ะ เดี๋ยวขัดสีก็สวยค่ะ ฐานสวยค่ะ ยี่สิบสองคูณห้า อีโปค่ะ ใบเหลือเต็มเลย ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ปี ห้าสี่ คันนี้ค่ะ ก็สามารถ โทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่น ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกหรือว่าไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถช่วงโควิดค่ะ ก็สามารถสั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ แอดไลน์แม่ค้ามาเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด เดี๋ยวแม่ค้าส่งภาพแล้วก็รายละเอียดให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้า มัดจำขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านเก็บงานให้ค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกเลย อ่า แล้วก็ส่วนที่เหลือค่ะ ส่วนที่เหลือก็จ่ายกับสไลด์ที่หน้าบ้านเลยค่ะ คันนี้ก็ขายถูกๆไปเลย สองแสนเจ็ดหมื่น อ่า สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมเก็บงานให้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ปี ห้าสี่ เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ